NBT มีมาบอกคุณผู้ชมครับเราสัญจรอยู่ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีครับจะมาพูดถึงเรื่องของความพร้อมของสนามกีฬาในด้านต่างๆนะครับที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวครับผู้ที่จะให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับผอ.สงศักดิ์คำดีรุ่งริรัตน์ครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 5 เชียงใหม่ผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเอกนรินทร์ครับครับ
ครับวันนี้ขออนุญาตมาดำเนินรายการนอกสถานที่
ยินดีครับผม
ในสนามกีฬาของเราสนามตรงนี้ผอ.ครับเรามีการปรับปรุงตรงไหนบ้างครับ
ครับ ครับ จริงๆวันนี้ก็สดชื่นและอากาศดีมาก
ครับ
เป็นวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ต้อนรับชาวพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ร่วมรับชมรับฟังในรายการนี้ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีมีประวัติมาเล็กน้อยครับตั้งแต่เมื่อ
ครับ
28 ปีที่แล้ว ปี 2538 เนี่ยเราก่อสร้างตามมติครม.ให้ก่อสร้างสนามกีฬาสมโภชเมืองเชียงใหม่ ในโอกาสครบรอบ 700 ปีในครั้งนั้น
ครับ
เพื่อเตรียมรองรับการแข่งขันการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมครั้งที่ 18 ปี พ.
อืม
ศ. 2538
ครับ
หลังจากนั้นมาก็ได้ดำเนินการ <coughs> ซ่อมแซมปรับปรุงจนปัจจุบันนี้นะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับงบปรับปรุงจากการกีฬาแห่งประเทศไทยจำนวนประมาณ 97 ล้านบาท
อืม
ในการปรับปรุงสนามกีฬาแห่งนี้นะครับเรียกว่าเมนสเตเดียมเนี่ยสนามฟุตบอลหนึ่งเนี่ยจาก
ครับ
<coughs> ความจุประมาณ 20,000 ที่นั่งนะครับตามมาตรฐานของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC เนี่ยจะต้องใส่เก้าอี้เข้าไปตามที่เห็นในสภาพปัจจุบัน
ครับ
ก็คงเหลือความจุสนามฟุตบอลแห่งนี้เนี่ยประมาณ 17,896 ที่นั่ง
อ๋อจากเดิมคือไม่มีเก้าอี้แบบนี้เนาะผอเนาะ
ครับ ครับมีเฉพาะตรงนี้ครับ
มีแค่บางส่วนใช่ไหมครับผอครับครับ
6,000 ที่นั่ง และทั่วไปก็จะเป็นพื้นซีเมนต์
ครับ
นั่งทั่วไป
ครับ
ในครั้งนั้นเนี่ยจุได้ 20,000 ที่นั่ง
อืม
แต่ด้วยความที่เราเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตบอลกีฬาระดับนานาชาติ
ครับ
กฎบังคับของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าหรือ AFC สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเนี่ยต้องมีเก้าอี้รองรับผู้ชม
อ๋อ
เรา จึงได้รับงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ
ครับ
เก้าอี้จำนวน 19,896 ที่นั่ง ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง 2,000 ลัก
อ๋อ
ซึ่งตามมาตรฐานเนี่ย 180 1,800 ลักก็สามารถถ่ายทอดได้
ครับครับ
ระบบเครื่องเสียงครับที่
เรามีลำโพงอย่างนี้เลยครับผอครับ
ลำโพงสมบูรณ์แบบ นะครับ อันนี้ถือว่าเราคิดว่าสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานแห่งหนึ่งในประเทศไทย
อ๋อ ครับ คือลำโพงเราติดถาวรไปเลยเหรอครับผอครับ
ติดถาวรครับอันนี้ติดตั้งประจำสนาม
อ๋อ เหรอครับ ครับ
ครับมีระบบ Wi-Fi มีระบบการสื่อสารที่ค่อนข้างทันสมัย
ครับ
สนามฟุตบอลมีระบบการ ระบายน้ำภายใน 5 นาที ถึงแม้ฝนจะตก
อืม
อย่างหนัก เราสามารถใช้รองรับการแข่งขันในระดับนานาชาติได้เป็นอย่างดี
ครับ หญ้าที่เราปลูกอยู่เป็นหญ้าพิเศษเลย
เป็นหญ้า แพนทาลัม
ครับ
เป็นหญ้าจริงครับ
อื
เป็นหญ้าที่เรา
ม
ปลูกใหม่ทั้งหมด นะครับ แล้วก็
ครับ
สามารถตัดเป็นรูปลายต่างๆได้ตามความต้องการของสนาม
อ๋อ ครับ
มีระบบระบายน้ำมีระบบน้ำสปริงเกอร์ที่ดูแล หญ้า ตลอดทั้งปีครับ
ครับ
ถือว่าเป็นสนามที่ได้มาตรฐานในระดับนานาชาติก็ว่าได้ครับ
ต่อให้เราแข่งตอนฝนตกก็คือสักพักมันก็จะรีดน้ำเองได้เลย
สามารถระบายน้ำภายในได้ 5 นาที ไม่มีน้ำขัง
อืม ครับ
แน่นอนครับ
ครับ
ครับ
ลู่วิ่งแล้วครับผอครับของเรา
ลู่วิ่งต้องเรียนว่าขณะนี้เราหมดสภาพยางลู่ยางสังเคราะห์ไปแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วจะต้องได้มาตรฐานกว่านี้คือมี 9 ช่องวิ่งทางตรงตามมาตรฐานของสหพันธ์กรีฑานานาชาติ
ครับ
ตอนนี้เรารองบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทยในการที่จะปรับปรุงลู่วิ่ง ซึ่งตอนนี้ก็เรียนว่าสภาพมันหมดอายุไปแล้ว
อืม ครับ
ก็จะต้องปรับปรุงนะครับทั้งลู่และลานครับ
ครับ
ครับ
สนามฟุตบอลของเราเคยใช้แข่งขันคิงคัพมาแล้ว
คิงครับครั้งที่ 48 ในปีที่แล้ว
ด้วยเหมือนกัน ครับครับ
แล้วก็เป็น สนามเหย้าของ ไทยแลนด์ลีก 1 คือลำพูนวอริเออร์
ครับ
และไทยลีก 2 ก็คือเชียงใหม่ยูไนเต็ด
อ๋อ
แต่ปีนี้เราคิดว่าในสภาพสนามเช่นนี้เราคงเหลือแค่สโมสรเดียวคือ
ครับ
เชียงใหม่ยูไนเต็ดในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 ครับ
อืม ครับ
ครับ
พอสนามฟุตบอลพร้อมแบบนี้ห้อง พักนักกีฬาก็ต้องได้มาตรฐานเหมือนกันเหรอครับผอครับ
ได้มาตรฐานครับมีห้องพักจำนวน 4 ห้องทั้งทีมเหย้าทีมเยือนทั้งสองคู่
ครับ ครับ
เพื่อรองรับการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนหน้าครับวันที่
อืม
7 และ 10 กันยายน
ครับ
เราจะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลคิงส์ครับครั้งที่ 49 อีกครั้งหนึ่ง
ครับ วันไหนนะครับผอครับ
วันที่ 7 และ 10 กันยายน
7และ10กันยายนคุณผู้ชมครับ 2วัน
2 วันนะครับ ที่จะชิงฟุตบอลคิงส์ครับครั้งที่
ครับ
49 มีทีมชาติไทยอิรักเลบานอนและก็อินเดียครับ
ครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเรานึกภาพตามจากนี้ต่อไปวันที่7กับวันที่10
กันยายนครับ
บริเวณตรงนี้คือผู้คน
ครับผมครับ
ต้องเนืองแน่นอย่างแน่นอน
ครับ
ลองนึกถึงตอนย้อนไปเมื่อปีที่แล้วที่แบบว่าโอ้โหแบบแน่นมาก
สนามแตกครับ
สนามแตกจริงๆนะครับเดี๋ยวบรรยากาศแบบนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
จัดกลับขึ้นมาครับ
วันที่7แล้วก็วันที่10 กันยายนคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะได้มาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนี่คือภาพรวมของการปรับปรุงบริเวณสนามตรงนี้ด้วย
10 ครับ ครับ ครับ
การให้บริการของนักกีฬาและครับผอครับสนามอื่นๆเรามีความพร้อมขนาดไหนครับ
ในการบริหารงานของสนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีหรือสนาม 700 ปีของ
ครับ
สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 5 เนี่ยนะครับเราให้บริการตั้งแต่นักกีฬาทีมชาติ นักกีฬาตัวแทนจังหวัด นักกีฬาตัวแทนภาคทั้งหมด
ครับ
จะมีตั้งแต่สระว่ายน้ำ ขนาด 50 เมตร ซึ่งก็ได้มาตรฐาน มีสนามเทนนิสนะครับ
อื ม
มีสนามยิงปืน
ครับ
มีเวโรโดมจักรยานนะครับ แล้วก็มีสนามฟุตบอล 2 ซึ่งเป็นสนาม ฝึกซ้อม
ครับ
แล้วก็มีสนามกรีฑา6ช่องวิ่ง ซึ่งเป็นสนามฝึกซ้อม สนามเปตอง
ครับ
ไว้บริการให้กับนักกีฬา ตัวแทนทีมชาติ
อืม
ทีมจังหวัดเป็นหลักและ ต่อจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของประชาชนทั่วไป
อ๋อคือนักกีฬาก็จะต้องมาฝึกซ้อมมาเก็บตัวมาใช้สนามตรงนี้ของเราซ้อมกันเลยเหรอครับผอครับ
ครับ ครับครับผม ใช้เป็นประจำตลอดทั้งปีว่างั้นครับมีตั้งแต่นักกีฬาทีมชาตินะครับมีนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย
อ๋อ ครับ ครับ
มีนักกีฬายิงปืนนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย
อืม
นักกรีฑาทีมชาติไทยที่มาเก็บตัวที่นี่
ครับครับ
แล้วก็ใช้เขาเรียกว่า infrastructure ทั้งหมดของ3 700 ปีเนี่ย
ครับ
ที่เราให้บริการนักกีฬาเป็นหลักเป็นนโยบายของการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม ครับ
และหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของเยาวชนประชาชนที่จะมาใช้บริการ
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตอนเช้าก็จะมีประชาชนมาวิ่งกันตอนเย็นก็เยอะ
ครับ ครับ
วิ่งก็วิ่งไปปั่นจักรยานก็ปั่นไปแอร์เต้นแอโรบิกอะไรอย่างนี้ด้วยผอครับ
ตั้งใจเรียนไปครับ ก็มีเต้นแอโรบิกสำหรับประชาชนแล้วก็
ครับ
พาลูกพาหลานมา เยี่ยมชมมาป้อนข้าวป้อนน้ำกันในลานพลาซ่าในบริเวณสนามกีฬา
ครับ ด้วยอากาศที่สบายด้วยถือว่าเป็นการฟอกปอดของคนเชียงใหม่กันเลยสำหรับคณะสนามสมโภชเชียงใหม่700ปีของเราที่นี่
ครับ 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 ครับ
สนามอื่นๆมีการปรับปรุงไหมครับเอกได้ยินข่าวมาว่าทางอบจเชียงใหม่ก็จะขอมา
ครับ
ดูแลเรื่องของสนามวอลเลย์บอลอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับผอครับ
จริงๆจริงๆโดยดำริของท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรเนี่ยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งท่านได้กรุณาแล้วก็ให้ความสนใจเรื่องกีฬา
ครับ ครับ
โดยนโยบายของกกทเองก็มี ภารกิจที่ต้องถ่ายโอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดูแลสนามกีฬา
ครับ
ตามนโยบายของรัฐบาลตามพรบการถ่ายโอนภารกิจ ก็ทราบมาว่าขณะนี้ท่านนายกได้สนใจยิม 5,000 ที่นั่ง
อื
ยิมซึ่งตอนนี้ไม่ติดแอร์
ม ครับ
ซึ่งเรามีจะเห็นว่ามีการรายการแข่งขันกีฬาในร่มอย่างเช่นวอลเลย์บอลซีวีลีกซึ่งยิมหนึ่งเนี่ยมีความจุแค่ 3,000 ที่นั่ง
อ๋อ
ติดเครื่องปรับอากาศติดแอร์พร้อมแต่การนั้นก็ตามการรองรับกีฬา
ครับ
ยอดนิยมอย่างเช่นวอลเลย์บอล ทีมชาติหญิงเนี่ย ยังคงพี่น้องชาวเชียงใหม่ยังคงให้ความสนใจเป็นอย่างมากทางท่านนายกก็มีดำริที่จะขอ เขาเรียกว่า ถ่ายโอนภารกิจหรือทำ MOU กับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ก็คือช่วยดูแลยิม 5,000 ที่นั่ง
อ๋อ
ให้อบจ.
ตั้งงบประมาณในการติดแอร์หรือเครื่องปรับอากาศ
ครับ
เพื่อรองรับการแข่งขันระดับ วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียหรือรายการใหญ่ๆ ซึ่งความจุประมาณ 5,000 ที่นั่งขึ้นไป
5,000 ที่นั่งแล้วอยู่ในห้องปรับอากาศอีกด้วย
ใช่ครับ
นะครับซึ่งต่อไปก็จะแบบได้เชียร์ได้ชมการแข่งขันกีฬาได้อย่างเต็มที่กันเลยได้มากขึ้นจากเดิมก็จะเป็น
ครับครับ ได้มากขึ้นครับจำนวน ผู้ชมครับ
3,000 ก็จะมาเป็นอีกฮอลล์หนึ่งก็คือ 5,000
5,000 ที่นั่ง
ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงของเรานะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราอยู่ในพื้นที่ภาค 5 ก็จะมีทั้งหมด 17 จังหวัด
15ครับ
15 จังหวัดใช่ไหมครับผอที่ผอดูแลอยู่
15 จังหวัดตั้งแต่กำแพงเพชรขึ้นมา
ครับ
จนถึงเพชรบูรณ์และแม่ฮ่องสอน
ครับ
15 จังหวัด
จากนี้ต่อไป 15 จังหวัดเราจะมีการแข่งขันกีฬาอะไรอีกบ้างครับผอครับ
ในส่วนของภารกิจของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคหมายถึงภาค 5 เราเนี่ย
ครับ
จะเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติและ กีฬาแห่งชาติ กีฬา อาวุโสแห่งชาติและ กีฬาคนพิการแห่งชาติ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าภาค 5 เองในห้วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาค 5ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
เพื่อคัดเลือกนักกีฬาในภาค 5 ทั้ง 15 จังหวัดไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดราชบุรี ในปี
อืม
2567
ครับ
อันนี้เยาวชนแห่งชาติ
ซึ่งแม่ฮ่องสอนเป็นเจ้าภาพ
นะครับ รวมถึงอาวุโสแห่งชาติภาคด้วย
ครับครับ
คือเจ้าภาพของระดับเยาวชนแห่งชาติกับอาวุโสเนี่ยจะต้องรับสองกิจกรรมสองเกม
อ๋อ ถ้าเป็นเยาวชนด้วยก็จะต้องเป็น
ต้องรับ อาวุโส
อาวุโสด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับส่วนแห่งชาติเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพคือ คนพิการแห่งชาติ
ครับ
คือปีนี้เนี่ยเราจะไปแข่งขันคัดมาแล้วจะไปแข่งขันที่จังหวัดกาญจนบุรีในเดือนนี้แหละ
ครับ
วันที่ 14 ถึง 29 สิงหาคมอันนี้เราคัดมาแล้ว
อืม ครับ
อันนี้กีฬาแห่งชาติ ก็ปีหน้าจะเป็นจังหวัด พิจิตรเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
ทั้งกีฬาแห่งชาติ คัดภาค 5 และกีฬาคนพิการ แห่งชาติ
ครับ ก็จะได้มา
อันนี้ภาค 5 ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสนาม700
ภาค 5 ของเรา
ปีเองเนี่ยก็จะเป็นเจ้าภาพในส่วนที่เขาไม่มีความพร้อมอย่างเช่นสระว่ายน้ำ50
ครับ อืม
เมตรเวโลโดมจักรยาน สนามยิงปืน
ครับ
สนามเทนนิส หรือแม้กระทั่งยกน้ำหนัก ที่สามารถแข่งขันในสนาม700 ปี
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพี่เลี้ยงของทั้ง15 จังหวัดในภาค 5ได้
ในภาค 5 ของเรา
ก็จะมีแผนในการเตรียมการเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับครับ
ครับ ผอครับพูดถึงสนามที่ใหญ่ขนาดนี้ถ้าพูดถึงภูมิภาคอะครับอีสานเขามีแบบเราหรือภาคใต้เขามีใหญ่แบบเราอย่างนี้ไหมผอครับ
คือจริงๆจริงๆของการกีฬาแห่งประเทศไทยประกอบด้วย 5 ภาค
ครับ ครับ
ตามพรบภาค 1เนี่ยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีซึ่งไม่มีสนามใหญ่ ภาค 2 อยู่ที่
อืม
สุพรรณบุรี
ครับ
อันนั้นก็มีสนามกีฬา ประมาณนี้ภาค 3 อยู่ที่สนามโคราชครับนครราชสีมา
อ๋อ
333 ปีแห่งเมืองโคราชอันนี้มีสนามขนาดเดียวกับเราครับประมาณ 20,000 ที่นั่ง
ครับ อ๋อเหรอครับ อ
เหมือนกันครับ
ืมครับครับ
ภาค 4 อยู่ที่บ้านพลุสงขลา
ครับ
ก็มีเหมือนกันมีแต่ไม่มี main stadium เหมือนเรามีสนามกีฬาระดับภาคที่ภาคใต้ที่
ครับ
บ้านพลุสงขลาแล้วก็มีภาค
ครับ
5 ของเราอันนี้เฉพาะสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานมีอยู่ 5 ภาค นอกนั้นก็เป็นสนามกีฬาจังหวัดที่เราดูแลอยู่อีกประมาณ
อืม
13 จังหวัด
ครับ
ที่กกท.ดูแลครับ
ซึ่งก็จะมีทุกๆจังหวัดเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
รู้สึกเป็นส่วนน้อยครับ
เป็นเขาเป็นส่วนน้อยใช่ไหมครับ
คือแค่ 13 จังหวัดใน 76 นอกนั้นทางเราถ่ายโอนให้ท้องถิ่นก็คือบริหารโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดบริหารโดยเทศบาล
สิบ อ๋อแต่ อ๋อ
ตามนโยบายของรัฐบาลในยุคที่มีการถ่ายโอนภารกิจสนามกีฬาให้กับ
ครับ
ท้องถิ่น
ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็สามารถ
ดูแลตาม
ดูแลได้เหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มีงบประมาณในการดูแล
อ๋อ
โดยตรงที่ได้รับไป
ครับ อืม
ของการกีฬาของเราเนี่ยดูแลแค่ 5 ภาค 5 สนามและอีก 13 จังหวัด
ครับครับครับพอครับพอเรามีความพร้อมทุกๆด้านอย่างนี้เราได้มีการเสนอตัวอยากเป็นเจ้าภาพระดับประเทศอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับตอนนี้ครับ
ประมาณนี้ครับ จริงๆจริงๆในเรื่องของระดับประเทศเนี่ย
ครับ
ของเชียงใหม่เองที่ยังไม่เคยเป็นเจ้าภาพคือกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
เยาวชนแห่งชาติใช่ไหมครับ
เราเคยเสนอตัวไปแล้วเมื่อครั้งที่ 3ครั้งที่แข่งกันจังหวัดนครสวรรค์ที่ผ่านมา
ครับ
เราไม่ได้รับการพิจารณา
อืม
เราเคยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติคือกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ในปี 2569 เนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ได้รับการพิจารณาเนื่องจากว่าทางคณะกรรมการพิจารณาให้กรุงเทพมหานครจังหวัดชลบุรีและจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าภาพหลัก
อื
ในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่
ม
33 ในปี 2569
ครับครับ
ซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพแต่กระนั้นก็ตามครับเราก็จะมีความคาดหวังว่าเราอาจจะได้เป็นเจ้าภาพซีเกม ในกีฬาสัก 4-5 ชนิดกีฬาที่สนาม 700 ปี
ครับ
ในห้วงกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ปี 2569 เรายังมีความหวังอยู่ครับ
อืม ครับ
ส่วนกีฬาทัวร์นาเมนต์อื่นๆอย่างเช่นฟุตบอลคิงส์คัพหรือการแข่งขันวอลเลย์บอลหรือรายการต่างๆที่แม้กระทั่งระดับนานาชาติหรือระดับชาติเนี่ยทาง 700 ปีพร้อมที่จะเสนอตัวให้กับทั้ง 88 สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยที่จะรองรับเป็นเจ้าภาพในระดับชาติหรือระดับนานาชาติได้พร้อมทุกเมื่อครับ
ครับเขาได้บอกเราไหมครับว่าทำไมเราถึงพลาดในครั้งนี้เราต้องไปปรับปรุงในส่วนไหนไหมครับตอนที่กรรมการ
ครับ จริงๆต้องเรียนว่าใน 28 ปีที่ผ่านมาของสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่
ครับ
700 ปีเนี่ยต้องยอมรับว่าเราใช้สนามจน จนปรับปรุงไม่ทัน
อ๋อ
และด้วย ความไม่ต่อเนื่องในการขาดงบประมาณในการซ่อมแซม
ครับ
เราเรียนว่าบางชนิดกีฬาเนี่ยมัน กฎกติกามันเปลี่ยนไปแล้ว
อื
อย่างเช่นเวโรโดมของเราเนี่ยนะครับ
ม ครับ
เขาเรียกว่าระดับความสูง 333 เมตรเนี่ยตอนนี้สหพันธ์จักรยาน นานาชาติหรือ UCI เนี่ยยกเลิกไปแล้ว
ครับ อ๋อครับ
ใช้ความสูง 200 หรือ 250 เมตรแค่นั้นเองก็แสดงว่าเวโรโดมเราก็ไม่ได้มาตรฐานตาม กฎของสหพันธ์กีฬาจักรยานนานาชาติหรือ UCI
ครับ
สระว่ายน้ำขณะนี้เป็น 10 ลู่ ว่ายของเรายังเป็น 8 ลู่ว่าย 50 เมตรอยู่
อื มครับ
ลู่กรีฑาขณะนี้เป็น 10 ช่องวิ่ง ทางตรง9ช่องวิ่งทางตรง
ครับ
ของเรายังเป็น 8 อยู่
อ๋อ
เราจะต้องพยายามเขาเรียกว่า พัฒนาและปรับปรุง
ครับ
สถานกีฬา infrastructure ของเราทั้งหมดต้องพัฒนาขึ้นมาเราเรียนว่า
ครับ
ต้องยอมรับครับว่า700 ปีได้รับงบประมาณในการซ่อมแซมเนี่ยน้อยมากนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ได้ตัว main stadium นี้เป็นหลักประมาณ
อืม
97 ล้านบาท
ครับ
นอกจากนั้นก็มีสนามยิงปืนที่ได้มาตรฐานแล้ว
ครับ
สนามฟุตบอล2สนามฝึกซ้อม สนามกรีฑาฝึกซ้อมได้ละ อันนี้คือเป็นเหตุผลสำคัญที่คณะกรรมการพิจารณาว่าเราไม่มีโรงยิมขนาดใหญ่ซึ่งติดแอร์มีแค่
อืม
3,000 ที่นั่งก็ไม่เพียงพอ
ครับครับ
จะต้องมี 5,000 ที่นั่งติดแอร์โรงยิมบาสเกตบอล 3,000 ที่นั่งเหมือนกัน เครื่องเขาเรียกเครื่องระบายอากาศก็ชำรุด ก็ไม่สามารถที่จะ รองรับนานาชาติได้หลังคารั่ว
อ๋อ
อันนี้คือการใช้งานของสนามกีฬามานาน
ครับ
28 ปี
ครับ
เราไม่ได้รับงบปรับปรุงซ่อมแซมเลย
ปี38
38 ครับ
38ใช่ไหมครับคุณผู้ชมโอ้โฮ
2538 กีฬาซีเกมครั้งที่ 18 ตอนนี้ปี
ครับ
2569 กีฬาซีเกมครั้งที่ 33 บวกลบคูณหารแล้วเนี่ยเราคิดว่า
ครับ <laughs>
เราต้องหางบประมาณในการซ่อมแซมบำรุงรักษาสนามกีฬาให้ได้มาตรฐานก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆพัฒนาเป็นเจ้าภาพในระดับชาติและนานาชาติต่อไปครับ
ครับแต่เราก็ต้องขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับที่คอย
ครับ ครับ
support แล้วก็สนับสนุนมาหลายๆด้านนะครับสุดท้ายจะให้ผอ.ได้เชิญชวนครับสำหรับชาวเชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นมาออกกำลังกายกันลงไปถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมวันที่7และวันที่10กันยายน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ที่บริเวณสนามแห่งนี้จะคึกคักไปด้วยกองเชียร์อีกครั้งหนึ่งเชิญผอ.ได้เลยครับ
ครับก็ต้องเรียนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตประจำวันทางสนาม700 ปีเองมีนโยบายที่จะเปิดบริการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพในการขี่จักรยาน ในการที่จะมาออกกำลังกายในสถานกีฬาของเราอาจจะเป็นประชาชนทั่วไปเข้ามา Walk in เข้ามาใช้บริการได้เลย หรือสมัครเป็นสมาชิกของศูนย์ฝึกกีฬานะครับเราซึ่งก็มีอัตราค่าเช่า ถูกมากนะครับในเมื่อเทียบกับในส่วนของภาคเอกชนเรามีสมาชิกเป็นรายปีนะครับแล้วก็มาสมัครกัน
ครับ
แล้วก็การให้บริการในส่วนที่ไม่มีค่าใช้จ่ายก็มีครับมีสนามกีฬาที่ไว้รองรับให้กับน้องเยาวชนพี่น้องประชาชนได้มาออกกำลังกายตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ตี
อืม ครับ
5ถึง2ทุ่มของทุกวันเราเปิดบริการให้ฟรีนะครับในส่วนของภาคสนามที่บริการให้สำหรับภาคประชาชน
ครับ
ส่วนสมาชิกที่เป็นของศูนย์ฝึกกีฬาของภาค 5 เองแล้วก็มีให้การให้บริการที่ได้รูปแบบนะครับมีสระว่ายน้ำมีศูนย์ฟิตเนสนะครับมีสนามเทนนิสมีสนามยิงปืน
อืม
มีสนามกีฬาที่รองรับมีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งเราคิดว่าเรามีความพร้อมระดับหนึ่งที่จะรองรับให้กับพี่น้องประชาชนได้มาใช้บริการ สำหรับฟุตบอลคิงส์คัพนี่เรามีประสบการณ์จากการเป็นเจ้าภาพเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ
ครับ
ปีนี้ใน ระหว่างวันที่ 7 และวันที่ 10 กันยายนนี้ เราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ 49 ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่แห่งนี้อีกวาระหนึ่ง ก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แฟนฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่งจะมา โม่แข่งนะครับมาเตะกับทีมชาติอิรัก
ครับ
อินเดียและเลบานอนที่สนามกีฬาแห่งนี้ ซึ่งสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีแห่งนี้พร้อมที่จะรองรับการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพ ในครั้งที่ 49 ในปีนี้ได้อย่างแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
สมัครสมาชิกยังไงครับผอสามารถสมัครอย่างเดียวแล้วไปยิงปืนก็ได้ว่ายน้ำก็ได้อย่างนี้ไหมครับผอครับ
เป็น ใช่ครับเป็นรายปีครับ
อ๋อเหรอฮะ
คือเป็นสมัครเป็นสมาชิก
ครับ
ซึ่งสามารถได้ไปเล่นได้ทุกที่
ครับ
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าไปอีก
อ๋อ
ถ้างั้นท่าน walk in เข้ามาท่านก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม
เสียเป็นรายครั้งไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
20บาท 50 บาท แล้วแต่แต่ละศูนย์กีฬา ถ้าสมัครเป็นรายปีก็คุ้มที่เดียวครับ
อ๋อ ครับเบ็ดเสร็จไปเลย
เรา ครับเรามีสวัสดิการให้หลายรายการครับ
อืม ครับก็น่าสนใจทีเดียวคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มีโอกาสมาพูดคุยกันนะครับกับทางผอ.สมศักดิ์คำดีรุ่งรีรัตน์ครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค
ครับ ครับ ครับ
5 เชียงใหม่ขอบพระคุณครับผอ.ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับสัญจรอยู่ที่สนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีครับเดี๋ยวช่วงต่อไปครับมีคลิปดีๆมาฝากกันเหมือนเช่นเคยติดตามกันต่อนะครับ